สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหอยเชอรี่สีทองกันนะคะ อันนี้เราทดลองเลี้ยงในกล่องโฟมนะคะเพื่อนๆ นี่ กล่องโฟมแบบนี้นะคะ อันนี้กล่องโฟมค่อนข้างใหญ่นิดนึง เรามาดูอาหารของน้องหอยของเรานะคะ นี่เราจะให้กินเป็นฝรั่งแล้วก็พวกจอกแหนพวกนี้นะคะ นี่คืออาหารของเขานะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลองเอาฝรั่งให้เขากินนะคะ นี่น้องน่าจะชอบมากเลย อันนี้เพิ่งทดลองเลี้ยงได้2วันนะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ดูเขากินฝรั่ง เราไม่ได้ใส่ดินนะคะ เราใส่แค่น้ำกับ พืชน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝรั่งแล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลเขาก็ชอบกินนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะมาดูว่ากี่วันเขาถึงจะมีไข่นะคะ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ